เขาบอกนาใครเกี่ยวบอกเขา
ข้าวที่สมบูรณ์เนาะรวงหนึ่งต้องได้350เม็ดพี่ติ๋วลองไปนับนะเขาบอกว่า 350เม็ดติ๋วจ๋าอันนี้ข้าวนี้เป็นข้าวพันธุ์อะไรเอ่ย
ค่ะ 300เท่าไหร่คะ ข้าวพันธุ์ปิ่นแก้วค่ะ
ข้าวสมัยรัชกาลที่7เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
พี่ติ๋วได้มายังไงคะผ้าข้าวพันธุ์นี้
อ๋ออาจารย์เข้มนำมาให้เพาะค่ะได้มาจากมาบเอื้องค่ะ
ตรงนี้กี่ไร่คะ
ตรงนี้3 ไร่ค่ะ
ใช้เมล็ดพันธุ์ไปกี่กิโลคะเนี่ย
เมล็ดพันธุ์12 กิโลแต่ใช้ไม่หมดยังเหลือก้าแบ่งเพื่อนไปหลายหลายมัดอยู่ค่ะ
ถ้าปักดำจริงๆน่าจะสักประมาณกี่กิโลได้
ถ้าปักดำ3 ไร่ก็น่าจะสัก9 กิโลน่าจะ
9 กิโลอ๋อไร่ละประมาณ 3 กิโล
ใช่ สาม ใช่ค่ะ
แต่พี่ติ๋วดำไปเมื่อไหร่นะคะ
ดำไปที่วันที่7 กรกฎาค่ะ
7 กรกฎาคมวันนี้วันที่9 พฤศจิกา4 เดือน120
ค่ะ
วัน
ค่ะ
นะคะ120 วันเนี่ยข้าวสุกแล้วเนาะ
ค่ะ
แล้วตรงแปลงนี้ พี่ติ๋วจัดการยังไงบ้างคะ
ก็พี่เริ่มแรกคือไถที่พี่ก็จะใช้ จุลินทรีย์จากสวนของพ่อสูตรหนึ่งอะค่ะ
หมักนานไหมคะพี่ติ๋ว
หมักใช้เวลาแค่2 วันแล้วก็นำมาใช้ เวลาไถคือปล่อยตามน้ำเพื่อย่อยสลายตอซังแล้วก็หญ้าที่มีในนาค่ะเพราะเราทำนาดำเนาะ
แล้วมันย่อยได้ดีไหมเปื่อยไหมเปื่อยไหม
ดีมากเลยค่ะ เปื่อยค่ะแต่ว่า
เปื่อยตอนที่เราปักดำนี่ก็คือเปื่อยมาแล้วใช่ไหม
หมดแล้วค่ะหมดแล้ว
ตั้งแต่วันที่เราไถหมักจนกระทั่งเราปักดำเนี่ยใช้เวลากี่วันนะคะพี่ติ๋ว
ใช้ประมาณ2 อาทิตย์ค่ะ
2 อาทิตย์14 วันก็เปื่อยหมดแล้วไอ้ตัวแก๊สที่มันเหม็นๆเวลาที่เหมือนกับเวลาที่เราทำนารอบสองแล้วเรา
อืม
ทำเลยอ่ะมันเหม็นมันเหม็นแก๊สเหม็นขี้โคลนเหม็นขี้เลนอ่ะมันมีไหม
อืม ไม่มีนะคะ
ไม่มีเลยพี่ติ๋วใช้จุลินทรีย์กี่รอบอ่ะ
จุลินทรีย์พี่ใช้พอดำได้ประมาณสัก15 วันก็ปล่อยรอบนึงค่ะ
อ๋อเท่ากับว่าแปลงนี้ใช้จุลินทรีย์2 รอบเหรอคะ
สามค่ะสาม
สามก็คือใช้ตอนไถ
ค่ะถอยไถรอบนึง
ใช้ตอนไถรอบนึง
แล้วก็ปักดำเสร็จประมาณ 15 วันแล้วก็ปล่อย
ปักดำ ปักดำ 15 วันก็ปล่อยแล้วก็
ค่ะ ก็ประมาณอีก
ข้าวตั้งท้อง
ประมาณนั้นแหละ
แล้วตัวปุ๋ยล่ะคะ
ปุ๋ยปีนี้ไม่ได้ใช้เลยค่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่มีตังค์ซื้อ
อ๋อกับผลผลิตที่ได้
<laughs> ปีนี้พี่ก็ว่าเขาโอเคอยู่นะคะค่ะ
โอเคไหมคะ แล้วปกติค่าปุ๋ยค่ายานี่ซื้อเยอะไหมปีรอบนึงเนี่ย
ก็ต้องจ้างเขาฉีดพ่นด้วยเพราะเราฉีดไม่ไหวมันก็หลายบาทอยู่ค่ะ
อ๋อ อ๋อ โอ้ค่าใส่ปุ๋ยอีก
ใช่ค่ะเพราะว่า
แล้วก็ต้องซื้อปุ๋ยซื้อยาอีกโอ้
ค่ะ ปี
พอข้าวสุกได้ที่พวกเราก็ร่วมกันเอาแรงเกี่ยวข้าวนวดข้าวแบบดั้งเดิม ซึ่งทำให้ประหยัดค่าใช้จ่าย และยังได้อนุรักษ์วัฒนธรรมการทำนาแบบสมัยก่อน ซึ่งหาดูได้ยาก และยังแสดงถึงพลังสามัคคี ความรัก ความเอื้ออาทรต่อกัน ข้าวพันธุ์ปิ่นแก้วเป็นข้าวที่ได้รับรางวัลสมัยรัชกาลที่ 7 และแปลงนี้ได้รับพระราชทานมา 12 กิโลกรัม จากการปลูกข้าวแปลงนี้ เราจะขยายไปอีกหลาย ๆ แปลง เพื่อเป็นการอนุรักษ์พันธุ์ข้าวไทยด้วย
สถาบันเศรษฐกิจพอเพียง มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์